พ่อตื่นแล้วพ่อตื่นแล้วลูก ตามไก่พ่อไปฟังหน่อย ขันขันขัน ไก่เร็วๆขันให้พ่อฟังหน่อย ดี ดีขันอีกลูก เอาเร็วขันหน่อย เร็วขันปลุกพ่อหน่อยเร็ว ขันขันขันเร็วเร็วเร็ว ดี ดีเอ้ยเร็วเร็ว ดี พี่น้ำเปรี้ยว พี่น้ำเปรี้ยวเอ้ยตื่นได้แล้วลูก น้ำเปรี้ยวยังไม่ตื่นนะครับผม ดี ดีเอ้ย ดีเอ้ย ดี ดี กินอะไร ดี หนูดีเอ้ย ดี ไม่ขันแล้ว สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ วันนี้ทำอาหารเมนูจานโปรดให้กับน้องๆนะครับผม พอดีพ่อต่อไปซื้อปลาดุก ย่างมานะครับผม ก็เลย แบ่งกับน้องนะครับคนละครึ่งนะครับผม ปลาดุกตัวละ50 บาทนะครับ เป็นปลาดุกย่างตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับพ่อต่อก็เอามาคลุกกับข้าวให้น้องกินนะ เพราะว่าน้องเปรี้ยวนี่จะชอบกินปลาดุกย่างมากเลยนะ ตั้งแต่อยู่ที่กกอกแล้วนะครับผม โอ้โหน้องเปรี้ยวกินใหญ่เลยนะครับไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับ พ่อครับทำให้ผมกินอีกนะครับหนูดีอ๋อดูหนูดีมากนะครับผม หนูดีโอ้โห ดีอร่อยไหมลูก อร่อยมากค่ะพ่อ หนูดีชอบกินมากเลยนะคะ โอ้โหโอ้โหหนูดี เด็กๆได้กินอาหารเมนูจานโปรด อีกวันหนึ่งนะครับผม พ่อต่อก็เลย จัดให้น้องได้กินกันนะ หลังจากที่เมื่อวานนี้กินไก่เนาะ วันนี้ก็ได้กิน ปลาดุกย่างนะครับผม น้องเปรี้ยวโอ้โหน้องเปรี้ยวกินเก่งจังลูกโอ้ย ไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับผม ผมชอบมากเลยนะครับ ปลาดุกย่างครับ คลุกกับข้าวแล้วก็คลุกอาหารเม็ดด้วยนะครับเพราะผมนำให้กินนะครับ ไอ้นายนพ่อไอ้นายนพ่อกินน้ำยังลูก อ่ะพี่เปี้ยกินน้ำลูกกินน้ำ กินน้ำด้วยลูกอ่ะ กินน้ำนี่พี่เปี้ยวกินน้ำลูก ไม่กินน้ำครับ กินข้าวอย่างเดียวเลยตอนนี้ กินแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับผม ปลาดุกย่างนะครับ ซื้อมากินตอนข้าวตอนเที่ยงแล้วก็เลย หุงข้าวสวยนะครับให้น้องได้กินกันนะครับผม ก็ ส่วนครึ่งหนึ่งก็เอามาให้น้ำเปรี้ยวกินนะครับผม อีกครึ่งหนึ่งพ่อต่อก็กินเองนะครับผม ปลาทูตัวใหญ่มากเอ้ยไม่ใช่ตัวปลาทูดิ <laughs> ปลาดุกตัวใหญ่มากเลยนะครับผม นี่ก็เป็นอีกเมนูจานโปรดอีกเมนูหนึ่งนะครับผมที่น้องๆชอบกินมากนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาดุกปลาทู ย่างปลาทูปิ้ง ปลาทูทอด น้องเปรี้ยวกินน้ำแล้วนะครับผม อร่อยครับพ่อ โอ้โหเปรี้ยวกินหมดแล้วนะครับผม อ๋อเหลือนิดเดียวเอง กินไวมากเลยนะครับ ของอร่อยของชอบนะครับน้ำเปรี้ยวจึงกินดีนะครับผม มันเก่งนะครับพ่อครับ พ่อครับทำให้ผมกินอีกนะครับผม ชอบกินปลา ดุกย่างนะครับ น้ำ สบายใจละได้กินละ สบายใจละได้กินปลาดุกละ ก้างพ่อต่อไม่ได้เอาให้กินนะครับผม เอาแต่ส่วนที่เป็นเนื้อนะครับให้น้องกิน หมดแล้วโอ้ยเก่งมากเลย นมเปรี้ยวอร่อยมากเลยนะครับอร่อยมากเลยนะครับพ่อครับ ทำให้ผมกินอีกนะครับยังมองหากระดูกอยู่นะครับยังมองหากระดูกเอ๊ะพ่อเอาไว้ไหนเนาะกระดูก <laughs> กระดูกหรือก้างปลานะครับผม ส่วนหัวนะ ส่วนหัวมันแข็งนะพ่อต่อเลยไม่ให้เขากินนะครับ กลัวไปบาดลำไส้เขาเนาะ เขากินแต่ส่วนที่เป็นเนื้อนะครับผม หนูดี หนูดีอร่อยเลยลูก ดี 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 ดีเอ้ยดี ดีเอ้ยดี ดีมากเลย <laughs> อย่างงับมือพ่อนะ <laughs> พ่อไปเลื่อนถาดอาหารเขานะครับ แต่เขารู้นะครับ เขาไม่ดุมากขนาดที่จะ งับนะครับ แต่ก็พ่อต่อก็ไม่ประมาทนะครับผม ก็ดูอาการเขาด้วยนะเขามีอาการ ขู่เราหรือเปล่าถ้าเขามีการขู่นะเราไม่ควรที่จะไปขยับ ถ้วยอาหารของเขานะครับ หรือไปจับ นะ เป็นธรรมชาติของน้องหมานะครับผม ได้ยินข่าวเรื่องราวของน้องหมาที่ หวง ถาดข้าวของเขาเองนะครับผม เราไปจับยุ่งเกี่ยวกับของกินเกี่ยวกับอาหารการกินของเขานี่ไม่ได้เลยนะ เขาก็จะ มีปฏิกิริยาตอบโต้เราทันทีนะครับผม ก็ เลี้ยงหมาก็ต้อง ดูพฤติกรรมของหมาด้วยนะ ว่าเขามีพฤติกรรมอย่างไรนะ ดูอารมณ์ของเขาด้วยเนาะ มันเปรี้ยวกินอะไรลูก โอ้โห ไปแอบเอา หัวปลาดุกพ่อมาอีกแล้ว พ่ออุตส่าห์เอาวางไว้ข้างบนนะ ถึงว่ามองหา อะไรมองหาหัวปลาดุกนี่เอง นะไม่เป็นไรน้องเขากิน แต่ไปแย่งตัวนี้ไม่ได้นะครับแย่งตัวนี้กัดเอาเลยนะ เพราะเขากำลังหวงกิน <coughs> อร่อยมากเลยได้กินหัวปลาดุก พ่อกำลังบอก FC บอกว่าไม่ให้กินหัวปลาดุก แอบขโมยกินของพ่อซะแล้ว เพราะว่าจะเอาไปทิ้งอยู่แล้ว เอาไว้ต่ำเกินไปนะ น้องเขาก็เลย ขโมย เปรี้ยวครับให้หมาเปรี้ยวพ่อครับหมาเปรี้ยวพ่อเก่งครับผม พ่อครับโอ้โหเคี้ยวกรึบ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 อร่อยเลยไหม ฟันดีมากเลยนะครับ หมดแล้วลูกหมดแล้ว นั่นเลียใหญ่เลย <laughs> ไอหมาเปรี้ยวพ่อ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วลูก เก่งแท้เก่งแท้ นั่นมันรู้นะ <laughs> มันรู้มันตามกินได้เลยลูกให้พ่อดูขี้ตาดิ โอ้ขี้ตา ขี้ตาลูกชายพ่อ ไม่มีแล้วลูกเดี๋ยวพ่อ เก็บทิ้งละ นะหนูดีหนูดีไม่กินให้หมดเลยลูก นะ กินให้หมดกินให้หมด กินให้หมดเลยเธอเนี่ย โอเคนะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมและกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ TC Channel แล้วก็กดกระดิ่งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ